ชี้ว่าจะมีทุจริต เพียงแต่ในส่วนที่คือเราบอกว่าให้สวมเสื้อยืด สีขาวเพื่อป้องกัน ในส่วนที่มีกระเป๋ามีอะไรก็คณะก็เอาเสื้อยืดมาบ้างบางคนก็ไม่มีเนี่ยเป็นบางรายมี14รายที่ไม่ตรงตามนั้นก็ ครับ ครับครับ
ที่50คะแนน
ต้องจากห้องนี้175
75
ปากกาส่วนใหญ่ก็จะให้เขาเขียนหมายเลข
จากการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแล้ว ท่าน รู้สึกว่ามันเป็นยังไงคะ
วันนี้มาดูที่สนามอุดร วิทยานุกูลนะครับซึ่งเป็นสถานที่สอบของ
ครับ
พื้นที่ การศึกษาใช่ไหม ฮะสวม20นะครับก็ได้ดู สองสามห้องที่ทำการสอบ ก็เรียบร้อยดี นะครับแต่ละห้องก็อยู่กันประมาณสัก20 คน
20 25
ที่ถึง25 คนก็อยู่ห่างกัน นะครับที่นี่ นะครับมีข้อบังคับภายในว่าให้สวมเสื้อยืดเพื่อจะได้เห็นว่าจะมีอะไรปลอมแปลงบ้าง นะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับเพื่อให้ เกิดดูความโปร่งใสว่าไม่ได้พกพาอะไรเข้าไป นะครับ นั่นก็หมายความว่าการสอบคราวนี้นะครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน นะครับได้ตั้งใจ และอยากจะเห็นการสอบที่มันเป็นบริสุทธิ์ยุติธรรม นะครับ
ท่านครับแล้วภาพรวมในทั่วประเทศมีรายงาน
มันมีอยู่เมื่อวานเนี่ยนะครับที่โรงเรียนสันติราษฎร์นะ
มหาวิทยาลัย
วิทยาลัย มีการพกพาเอาโทรศัพท์เข้าไป2 เครื่อง นะครับซึ่งทางโรงเรียนก็ไปแจ้งความดำเนินคดีเพราะได้สั่งว่าห้ามนำโทรศัพท์มือถือเข้าไป แล้วก็ผู้เข้าสอบก็มีพฤติการที่ นะครับนั่ง ยังไม่คิดทำข้อสอบนะครับคงจะหาช่องว่างอะไรต่างๆจะเอาโทรศัพท์มาเพื่อจะฟังสัญญาณหรืออะไรไม่ทราบ นะครับ ตอนนั้นก็ที่จังหวัดเชียงรายก็มีข้อสอบ แจกอาจสับกันบ้างแต่ว่าก็ได้แก้ไขแล้วนะครับส่วนวันนี้ผมก็ให้ทางดร.พิษณุประมวล รายงานก็ ว่าเรียบร้อยดีนะครับส่วนตัวผมมาที่นี่ ก็ได้เห็นว่า ทุกคนตั้งใจ นะครับที่จะ ช่วยให้การสอบเนี่ยมันเป็นบริสุทธิ์ยุติธรรม
ท่านครับแล้วที่สันติราษฎร์จะขยายผลยังไง
อันนั้นเขาไปแจ้งความดำเนินคดี ก็คงเป็นเรื่องของ ตำรวจนะครับที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการ ทุจริตต่างๆนะครับ จะแจ้งตำรวจตำรวจเอาคดีก็เป็นคดีอาญาใช่ไหมเป็นคดีอาญา ส่วนลงผู้คุมสอบนั้นก็เป็นเรื่องที่ นะครับที่จะเป็นเรื่องของวินัยอย่างไรต่างๆ
เราจะวางหลักเกณฑ์ในสนามสอบต่อไปยังไงครับ
ก็ ผมมาดูผม สอบครั้งแรกผมไม่ได้เข้ามาดูเลยผมมาดูหลังจากสอบมีเรื่องผมได้ดำเนินการตรวจสอบ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันนะแต่ครั้งที่สองเนี่ยผม ตั้งใจ นะครับผมเห็นว่าภาพพจน์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับอยากเห็นคนก็ยกมือไหว้ครูด้วยความรู้สึกที่เขาเคารพนะครับไม่ใช่เขาไหว้แล้วหันหลังไปเขาก็ แสดงกิริยาซึ่งไม่สุภาพ นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูเนี่ยเป็นเป้าที่จะต้องหล่อหลอมคนเด็กทุกคนให้เป็นพลเมืองดีของชาติเป็นทั้งคนดีและคนเก่ง เพราะฉะนั้นการคัดเลือกคนเข้าทำงานเป็นครูเนี่ย นะครับ ประชาชนทั้งประเทศจึงให้ความสนใจ นะครับ ให้ความสนใจ เพราะฉะนั้นการสอบหรือการบริหารบุคคลผมเองผมถือเป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับ แล้วทำอย่างไรที่จะเอาคัดคนเข้าไประบบที่นะครับที่เป็นธรรม การแต่งตั้งโยกย้ายการเลื่อนเงินเดือนทุกอย่างของการบริหารงานบุคคลเนี่ยถ้าเป็นธรรมขวัญกำลังใจที่ดี นะครับเมื่อขวัญกำลังใจที่ดีเขารักองค์กรใช่ไหมเขาทุ่มเททำงาน นั่นหมายถึงว่าลูกศิษย์เนี่ยเจริญก้าวหน้าแต่ตราบใดองค์กรผมคิดแม้จะมีวิธีพัฒนาอะไรหลักสูตรที่ดีเครื่องมือที่ดีแต่ว่า คุณครูไม่ดีเนี่ยผมก็ว่าล้มเหลวการศึกษาล้มเหลวผมถึงมาเน้นเรื่องการพัฒนาบุคคล ถ้าครูดีมีกำลังใจดีนะไม่มีอุปกรณ์ใดก็หามาแล้วก็แก้ปัญหาได้ ผมคิดว่าปัจจัยสูงสุดของการบริหารงานคือคนเป็นหลักสำคัญที่สุด นะครับ
ท่านครับ ได้ข่าวว่าที่อุดรมี ร้องเรียนการทุจริตด้วย
ติวโดยปกตินะครับตอนนี้ที่ทราบจาก ในเขตพื้นที่นะครับเป็นการติวตามปกติ นะครับตามปกติ
ขอบคุณมากครับท่าน
ครับครับขอบคุณ